สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chimuya Channel นะคะ นิน stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV นะคะ stream ทุกวันชื่อช่องว่า Chimuya Channel ฝากไปกดติดตามด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้แล้วครับ คำเตือน ก่อนจะไปรับชมวิดีโอวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกและมีคำที่ไม่สุภาพ อันมีทั้งภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาการใช้คำพูด ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า15ปีควรได้รับความเฮีย ล้อเล่นล้อเล่น ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า15ปีควรได้รับคำแนะนำไปดูคลิปได้เลยครับ อู้ ลุงเปียมาแล้ว ยุยมีปูนเพียบเลย ลุงเปรม
ว่าไงยุย
ยุยมีปูนมาขาย
ยุยมีกี่ถุงจ๊ะ
มี40กว่าถุง
ไอ้ลุงเอาหมดเลยจ้ะแต่ถุงละพันนะ
จ่าย ลุงบาตอนนี้ปูนมันถุงละเท่าไหร่อ่ะ
ถุงละพัน
ถุงละพัน 1,100 1,200
1,100 1,200เอา1,200ได้ไหม
ไม่ได้เอาพันเดียว
ทำไมอ่ะ
ลุงรับแค่พันเดียวก็ลุงประกาศรับแค่พันเดียว
ให้ยุยถุงละ1,100ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ถุงเดียว
ลุงมีงบแค่นี้ รับงบเยอะกว่านี้ก็รับได้น้อย
ก็ยุยขายถุงเดียวถุงละ1,100อีก39ถุงเก็บไว้ก่อน
อ๋องั้นไม่เอา
อ้าว
ก็ต้องตีน
<laughs> ทำไมต้องมาด้วย
ลุงหยอกลุงหยอก
คุณลุงอยู่ไหนคะ
แต่ไปหาลุงที่แลนเขียวก็ได้ไปเดี๋ยวลุงไปหาที่แลนเขียว
โอเคค่ะ
รถ
ก็ได้นะ ขายชุดตำรวจเงี้ย
นาซิริอ้าวนากะทิ
น่าจะอยู่ข้างบนที่ค้าอาหารมั้ง
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
รีหูหน่อยไหม
ได้ยิน ครับ
อันนี้ผมว่าจะทำของเชฟ
ฮัลโหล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 ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเสียงพี่ปะ
ได้ยินครับได้ยินเสียงทุกคนเลย
กระเป๋าอะไร
ผมกิฟให้120ไปแล้วอ่ะ
ไม่ครับคือคุณอะกระเป๋าอะไรครับ
คุณกระเป๋าอะไร
นาชิริลงมาหาพี่หน่อยได้ไหมครับ
เอ้าแป๊บนึง
ได้ยินเสียงหนูไหม
อ๋อ507ครับโทษทีผมดูผิด
ว่าไง
ขอตังค์ซ่อมรถหน่อยเมื่อกี้รถชน
โอเคลุงเขาขอตังค์ซ่อม
มาขอนะไม่ขอนะ
คุณตำรวจ คนดีของประชาชนขอตังค์ซ่อมรถนะครับ
ขอเก่งด้วยหลาน
เมื่อกี้ขอแจ้งความมันมีลุงหัวขนมปังมาบัมรถหนู
ลองแบบว่าลองเสียงแบบอ่อนๆดิ
ขอตังค์หน่อยได้ไหมคะ
อ่อนอีกอ่อนอีกอ่อนอีก
ว่ายังไงอ่ะ
ขอตังค์หน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่
ลุงขอตังค์หน่อย
อุ้ยปากดีมากนะ
ไม่เราต้องบอกว่าคุณตำรวจค่ะ
คุณตำรวจขาขอตังค์หน่อยได้ไหมคะ
กระเป๋า
คุณตำรวจชาชักขา
คุณตำรวจชาชัก
เดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดูนี่
อ่ะดูสมมติ
ครับ ขอจ้อหนึ่งนี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย
ขอจ้อหนึ่งครับ
แต่ขอเป็นค่าซ่อม
อะไรนะคะ
พูดอย่างคนเมื่อกี้เลย
418ครับ
ไม่เดี๋ยวรบกวนคนอื่น
418
นี่ขอค่าซ่อมหน่อยได้ไหมครับ
เมื่อกี้ได้ยินยังเมื่อกี้ได้ยินคุณลุงพูด
เห็นไหม เราทำอย่างนี้ถึงเขาจะให้
ลุงไม่ชัดลุงอีกรอบนึง
418ครับ
เรื่องอะไรเจ้าละเอ้ย
5 5 9
ไปไหนอะเดี๋ยวไปไหนอะ กลับมาก่อน
ไปทำโต๊ะกินดิ
เอาที่ผมไหม
นี่ขอตังค์ ฮัลโหลครับ อยู่กับตำรวจ
แล้วไหนอะปูนอะ
ปูนอยู่ในอยู่ตู้
เอาแล้วหนูไม่บอกว่าจะไปตู้
อ้าวพูดปูนหน้าตำรวจ
ก็ปูนมันอยู่ตู้อยู่
โจ๊กหนึ่งข้าวผัดหนึ่งครับ
มาดีก็มาในเขียวดีเร็ว
นี่มันมีตังค์ซ่อมรถโอนตังค์มาให้ซ่อมรถก่อนได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวถีบหน้าเดี๋ยวจะไปรับ อยู่ไหนอยู่ฟูดใช่ไหม
อยู่ฟูด
โอเค
นี่ไปขายปูนให้ลุงเปรมก่อนนะ
กระเป๋า120
ไม่เอาข้าวซ่อมแล้วเหรอ
ก็ไม่ให้สักทีอ่ะ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลข480
เท่าไหร่
2,000
เราซ่อมหรือเราซื้อใหม่นะ
ซ่อมขามันแพงมันต้องสถานที่2,000
700ครับผม
1,000ลดให้
ไม่
อีก300ได้ไหม
เดี๋ยวเราจะไปขายปูนที่ไหน
นี่จะไปขายปูนที่ตู้
โอเคเจอกัน
นี่จะไปขายปูนให้ลุงเปรม
โอเคเจอกัน
โอเคเจอกันครับ
อ้าวพี่ชาย
ว่าจะไปไหนต่อ
ลุงเปรม
ไปนุ่มนึงกินโจ๊กก่อนยุ้ย
นี่คุณตำรวจเขาบอกว่าจะไปขายปูนที่ไหน
562ไม่ต้องเสือกครับตำรวจ เปล่าเลยเชฟ
ลุงไบร์ทไปขาย
เชฟครับข้าวผัด
ยุ้ยเพิ่งพูดที่ลุงไม่ได้ยินเสียงเชฟเงียบก่อน
120ครับ 1,000 บาท เอ้า
เดินดูเลย
1,000ดิพี่พี่ชาย
ให้โจ๊กกูมาเก็บกู1,000เดี๋ยวสอกแม่งดิ
ขอบคุณครับ
โอ้โห มิตรอะมิตรภาพที่เรามีให้กัน
ลุงไบร์ทชอบรถยาง
มึงกับมิจฉาชีพไม่ได้มิตรภาพแล้ว
ซ่อมแล้ว
แปลก ผมรักพี่เหมือนเดิม
แล้วไปขายปูกับลุงเปรมสักครู่นะ
ผมคือแล้วไปปลุกนะ
ป๋ามินสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ขุดเหมืองไหมครับป๋า
อะไรนะ
ขุดเหมืองไหมครับป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้มีกัญชาเปล่า
ผม
ป๋ามินคือใคร
ดื้อให้ได้หายดื้อ
โหดแบบไหนวะเนี่ย
คุณนาชิลินก็ดื้อ
ไม่ดื้อ
คุณนาดื้อคุณนาดื้อ
หนูไปเฝ้าบ้านไปลูกไปเฝ้าบ้าน
ไม่ถึง20,000หนูไม่เข้า พี่จะให้หนู20,000ไหมหนูเข้าเลย
เกลียดมานี่บ่อย มาซื้อของบ่อย
มีถึงมือหรือเปล่าคนนั้น
เอาไปก่อน1,500
ใช่ไหม
กดไปด้วย1,500
รีบกิน
อย่ารีบเดี๋ยวอ้วก
แบบครึ่งหลอดป่ะ
เดี๋ยวโจ๊กมันอ้วกออกนะรีบกินอ่ะ
เออขอหน่อยเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวซื้อเอา
มีกี่ถุงด้วย
เมื่อไหร่เราจะได้เป็นมิรามาอะไรกัน
ไม่รู้จำไม่ได้
เอา
โอ้ช่วงนี้พี่เข้าแต่ป่าว่ะ
โอ้โห ผมก็
เลข
ผมก็มีนะแต่ผมไม่ค่อย
เลขอะไรนะครับ418ใช่ไหมครับ
โคตรหนุก
เอ้ยทำไมกินนานจังอ่ะ
จะซื้อข้าวผัด
ต้องไปซื้อคน
โจ๊กมันชามใหญ่
มัน200เอง
ที่หลังบอกเลยไปทำชาม
เอาข้าวผัดครับ
ปกติมันเท่าไหร่
อุ้ยโทษ
อายุอีกไหม
อ๋อเหรอโอเค
ฮะอ๋อเสื้อคู่
เฮ้ยเพื่อนว่าไง
ไปเป็นรักโอเคเสื้อคู่อายุอีดิลูกมิโกะ
อย่าได้รถคันนั้น
คันไหน
เอาไปเลย
คันที่พี่เขาขับ
โอเคปะขึ้นรถ
แล้วเปลี่ยนรถกันไหมคะพี่ชายอู้พี่นั่งคันนั้นเท่กว่าเยอะ
ตอนไหน
ไปเลยลุง มาขายปูน
โอเคจัดไป
มี3เอ้ยมี40ถุงขาย1ถุง
ไม่ล้านนะ
ยี่มี44ถุง
เอาหมดเลยเอาหมดเลยใครมีปูนขายไหมครับ
ขายให้ถุงเดียว
ยูอีอย่ากดส้นตีนลูก ถีบหน้าแม่งดิ
เอ้ยมาก่อนเอ้ยเดี๋ยวยูอีขายให้10ถุงก่อนได้ไหมเผื่อเจ้าอื่นมันไรดีกว่า
โอเคกูไปซื้อแหละ
เอา ลุง
ก็ส้นตีนจริงๆเลยเว้ยโอ้เอามาให้หมด44ถุงอ่ะ
เอามันจกยากนะรู้หรือเปล่า
562เร็วไม่ยากหรอก
ไม่รู้โอนตังมาก่อน ลุงชอบบิดหนู
จะโกงมันจะโกงทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเอาเร็ว
ลุงชอบโกงหนู
แต่อ่ะเดี๋ยวไม่ได้ไปซื้อละโกงส้นตีนนะ
เอาก็ยุยบอกให้ลุงโอนตังมาก่อน
ยูอีจะบิดลุง
ยุยไม่เคยบิดยุยบิดลุงก็กระทืบยุยได้ตลอดอยู่แล้ว
ไม่กระทืบ
พี่เป้สวัสดีครับพี่
ได้กระทืบยูอีได้กระทืบแม่ยูอีด้วย
ได้กระทืบทั้งคู่เลยลุงโอนตังมาเลย44,000
ไม่เอามาก่อนเร็ว
ๆลุงจะบิดยูอีงั้นเรางั้นยูอีจะเอางั้นเรา ไปส่งต่อหน้าที่มีคน
อันนี้ให้โทนี่เป็นคนกลางอะ
ลุงโทนี่ก็เชื่อใจไม่ได้
โอ้โห
มันปากดีนะยูอี
เอาไหมก็โอนมาให้ยูอีก่อน
ป๋าเป๋าอะไรครับ
ขายไหมเนี่ย
ยูอีขายจะจ่ายตังค์ให้หนูก่อน
เอาไม่จ่ายก่อนซื้อของไม่เคยจ่ายตังค์ใครก่อน
ทำไมงั้นไปส่งต่อหน้าเซฟ
เดี๋ยวน้องชาย
หน้าพวกนาชิรินโอเคไหมแล้วยูอีจะเอาให้ก่อนยูอีจะได้มีพยาน โอเคไหมลุงเปรม
กูต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก
ลุงเปรมจะซื้อไหม
ซื้อแต่ยูเอของมาเร็วๆจะได้ไม่กดตังค์กับตู้เอทีเอ็มอยู่ในคาสิโนเนี่ยเร็ว
มันกดโอนก็ได้
ๆโอนมาเสียค่านี่ ค่าโอน
ลุงชอบบิดหนู
เอ้ามันไม่เสียเลยทีหน้ามันเสียค่าโอนเถอะถามใครก็ได้เอา หักเงิน5%ค่าโอน จากยอดเงินทั้งหมดที่โอน เอ้ยมึงตอบเขาดิเออพี่ครับมึงไอติมมึงตอบเขาดิ
ว่า
เสียค่าโอนป่ะเวลาโอนตังค์อ่ะ
ไม่เสีย
ลุงเปร
เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
มันไม่เคยเสีย
เสีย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 ลอง
เสียค่าโอนไม่ใช่เหรอ
เสียเสียเสีย
ยูอีลองโอนตังค์1,000เนี่ยมันเสียค่าโอน
ใช่ใช่
โทรศัพท์มันเปิดไม่ขึ้น
รอเดี๋ยวรอโทรศัพท์มา
ไปโอนตู้ไปโอนตู้นั่น
ก็บอกอยู่เดี๋ยวไปกดเงินสดให้ก็ไม่เอาอีกอะไรก็ไม่รู้ยังงองแงอะไรไม่รู้
141
งั้นก็ไม่รับที่อื่นนี่จะเอาออกมาแล้วก็ไปส่งต่อหน้าคนอื่น
141
ที่ไม่ใช่ลุงกวิน
โอ้ยกูมาถึงตู้จะได้เก็บของเข้าตู้แม่งก็ไม่เอา
เดี๋ยวรีบพับมาเก็บใหม่
แม่งเอ้ย
เอาไหมเอาไหม
นี่ให้นี่แก๊งนี้แก๊งนี้แก๊งนี้เขาเป็นพยานนี่แก๊งนี้แก๊งนี้แก๊งเชื้อดำนี่ให้เขาเป็นพยานเดียว
ไม่ได้อย่าไปเอาเขามาเชื่อม
จะหาพยานคนกลางกันเนี่ยเขาอยู่เชื้อดำเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกับลุงเนี่ยเลย
ไปฟูด
แม่งจะไปแต่ฟูดแม่งเอ้ย มีแต่ขายปูนกูไม่ได้ซื้อปูนไหมเนี่ย
เดี๋ยวลุงโกงหนู หนูไม่มีตังค์
ตัวที่
บอกแล้วเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ขายอะไรเหรอคะ
ไม่ไว้ใจกูซะแล้ว
ขายอะไรเหรอ
เขา หลานผมจะขายปูนครับแต่เขาโกหกผมบิดตังค์ผมงงชิบหายเลยตอนเนี้ย
ลุงชอบบิดตังค์หนูทุกครั้งแหละ
โอ้โห
มี
ค่าปูนใครจะบิด กูถามจริงอยู่อีก ก็เนี่ยให้เขาเป็นพยานให้เนี่ย
ขนาดวิ่งรอบเสาลุงยังบิดอยู่อีกเลย
วิ่งรอบเสาอะไรวะ จำไม่ได้แล้วทำไปเยอะ ให้เขาเป็นพยานเนี่ย
ครับ ไปฟูด
ไอไปฟูดมันไกลอยู่ตู้เลยเนี่ย
พี่สาว
อืม
กดโอนตังในโทรศัพท์มันเสียค่าธรรมเนียมไหม
เสียมั้งไม่ค่อยได้ใช้โอนผ่านโทรศัพท์
เห็นไหมเขาไม่ได้กดเงินสดให้กันแต่เขาจะโอน
ส่วนใหญ่ให้เป็นเงินสดถ้ามันเสียค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเสียยังไง
มันหัก5%ครับทุกการโอน
สักครู่ลุงเดี๋ยวรอโทรศัพท์มันใช้ได้ก่อน
โอเค
ลุงเบมลุงเบม ลุงเบม ซื้ออันนี้ไหม
อะไรอะ
โอ้โห โอ้โห อีโคดูยังไงวะ
เร็วสิยูอี
พายูอีไปขายผักกาดหน่อย
เหลืองมาจิบผายบูยังไม่ขายกูให้กูพาไปนู่นไปนี่ไปเองซะไป
สรุปขายกันได้
มาก็จบ
สรุปขายกันได้ยังเนี่ย
ยังไม่ไว้ใจกูอยู่ดีทั้งที่กูแบบ โอ้ย
แทนที่เป็นลุง
เร็วปูนมาแล้วก็ไปกดตังค์ที่คาสิโนเนี่ย
ไม่โอนให้ยูอีก่อนนะ
มันโอนไม่ได้ เปลืองตังค่าธรรมเนียม
งั้นไปกดตังค์ให้ยูอีก่อน
หนูว่าตัวบิดเลยลังเมืองก็ไม่เข้าลุงจะตามเมืองใครอ่ะ
ไม่เคยบิด ก็ได้ แต่ถ้าลุงบิดหนูอ่ะ
ให้แม่มากระทืบเลย
โอ้แม่หนูก็ทำอะไรลุงไม่ได้อะ
ถ้าแม่ทำไม่ได้ให้แม่มากระทืบดิ
ลุงก็กระทืบแม่หนูกลับดิ
กระทืบทำไมอ่ะ อ๋อซื้อก็คือซื้อแกล้งก็คือแกล้ง
มานี่มานี่มานี่ หาพยานก่อน
เมื่อกี้แก๊งเชิ้ตดำนี่เอานี่แก๊งมอไซค์เป็นพยานไหมนี่แก๊งมอไซค์ดิ
พี่ชายพี่ชาย
ครับ
เอานี่เขาเป็นพยาน
ชื่ออะไร
ชื่อโอจีครับ
โอเค
ขอดูบัตรเขาเลยขอดูบัตรเขาเลย
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมจะให้เป็นพยาน
เออถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยเป็นพยานเนี่ยแก๊งมอไซค์
ครับ <laughs> ทำอะไรกัน
ซื้อขายครับซื้อขายซื้อขายของกลางครับ
จะซื้อขาย
เด็กมันไม่ไว้ใจเด็กมันไม่
คนไหนซื้อคนไหนซื้อคนไหนขายครับ
ลุงซื้อ
ผมนี่ผมเป็นคนซื้อลุงเป็นคนซื้อ
คนนี้ขาย
ครับ
โอเคงั้นคนซื้อเสียเปรียบคนขายถ้าต้องให้นะถ้างั้น
แต่เขายังไม่ได้จ่ายเงิน
อ๋อไม่ได้จ่ายเงินเหรอ
ก็ผมอยู่คือเอาเครดิตแก๊งเป็นประกันไงประเด็นอะ แต่ลูกหลานไม่ไว้ใจเฉยเลยกูงงชิบหายตอนเนี้ยโอ้
ลุงเหลี่ยมมาดิ
ใช่ลุงเหลี่ยมนี่แต่ไม่ไว้ใจ ลุงกระเป๋าอะไร
562
นี่ไงไว้ใจแล้วนี่ไงให้ก่อนด้วย
562
แล้วถ้าลุงบิดดูเอีย
โอ้โห ยังไม่ให้กูอีก กูจะไม่เสียอยู่อีก กูจะโพสต์รับใหม่นะ
เร็วลุงตอบยี่ให้ยูอีชื่นใจก่อนแล้วถ้าลุงบิดยูอีอ่ะ
ยูอีฟังลุงนะลุงไม่บิดลุงต้องการปูน
ลุงพูดแล้วนะว่าลุงไม่บิด
ไม่ให้กูที
อ้าว
โอเค
มานี่44มานี่
โอเค
ตังให้ที่คาสิโน นี่มาเลยแก๊งมอเตอร์ไซค์มาด้วยเลยดิเดี๋ยวเป็นพยานหากูไม่ให้ตังค์อีก เป๋าอะไร
กระเป๋า480
แม่งให้แต่แรกก็จบ
ขอบคุณครับ
แม่งเอ้ย
ไม่ไว้ใจ
ไปเถอะ70,000แล้ว ขอบคุณครับพี่โอจี
โอเคไปรอลงมานะ
ลุงเบมลุงเบม
ไปเร็ว ว่าไง
ไปเล่นคาสิโนกัน
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ทำไม
ไม่ให้เล่น
มีแบ็คแจ็คไหม
มีแบ็คแจ็คมี
ไปตาหนึ่งใบตาหนึ่งตาหนึ่ง
ไม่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 
ลุงเบมครับตาหนึ่ง
ถ้าเล่นเอามา10,000ถ้าอยากเล่นเอามา10,000โอ้ยโทษทีครับโอ้ยชิบหายแล้วตกน้ำ ขอโทษทีครับ
ขึ้นได้ไหมครับ
ให้เล่นเอามา10,000
เลยเหรอ
ไม่ลุงถึงจะอนุญาตให้เล่นงั้นก็ไม่ได้ออกจากบ่อนอ่ะกูทืบอ่ะ
ทำไมต้องใช้ความรุนแรงกับเด็กด้วย
เด็กก็ทุบ
ทำไมนะทำไมนะ
ถ้าคืนนี้เธอไม่มาหาฉันคงคิดถึงตายฉันก็รอเธออยู่นะคะรีบเข้ามาวุ่นวายคิดถึงเธอจนบ้าโอ้ baby ฉันไม่อยากให้เธอนี่ก็โอเคดีก็ชอบรอยยิ้มแต่มีความสุขโอ้ baby girl โอเค Fuck the bad boy ฉัน lady ถ้าไม่มีเธอแล้วก็โอเคเติมความน่ารักให้ละ baby จะให้เธอรักฉันได้ไหมเธอโอ้ baby คืนนี้เธอเหงาโอ้ crazy โอ้ baby เข้ามาดูฉันได้โอ้ baby
Baby, baby.